ตอนนี้นะคะเราก็กำลังรอลุ้นระทึก
<laughs>
มีคนจะมาเยี่ยมเรานะคะ
ใช่
มีคนมาตรวจสำนักงานเรานะคะ แต่ว่าคือคีย์สำคัญก็คือเราแอบกินขนมหมดแล้ว
<laughs> ก่อนเขามา
ก่อนเขามานะคะ เดี๋ยวเขาจะมาสิบคนนะคะ
อืม
เอกสารอะไรพวกนี้ก็มีความชัดเจนเนาะ แล้วก็อะไรที่มันอยู่ควบคุมกับของรัฐเนาะ
ใช่แล้วก็เตรียมไว้
รัฐก็ เขาก็ต้องมีตรวจเนาะ
อืมใช่ค่ะ
ก็ดังนั้นเนี่ยมาหาอะไรที่ออฟฟิศดีกว่าเนาะ
อืมมาคุยกัน
มามาคุยกันจะได้ความอะไรที่มันชัดเจนเนาะ
อืม ใช่
แล้วเราก็คิดว่าจริงๆ pain point ของคนอยากไปนอกส่วนใหญ่มันจะเป็น pain point ที่ โดน หลอกลวงอะไรอย่างเงี้ย
เจอบางทีเราเจอหลายๆอย่างเราไม่ชัวร์
บาง ใช่แล้วบางทีเราเจอคืออย่าให้เราเจอกันช้าไปเลยดีกว่าเนาะ
อืม อืม ใช่
คือ อย่าให้เราเจอกันช้าไปอะ
นั่นแหละ
คือ
คือมาคุยมาปรึกษาบางบางอย่างเนาะมันจะได้ชัดเจนช่วยแนะนำอะไรเงี้ยค่ะน่าจะโอเค
ใช่คืออย่ามาแบบ final แบบ นะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกเนาะ
อืม พลาดไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะ
จ่ายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย เงินอยู่ในกระเป๋าเรา
มันก็จะ
เนาะ
อืม
เข้ามาคุยดีกว่าขอบคุณค่ะ